ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทเรียน เซ็ตอัพ กีตาร์โปร่งนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เซ็ตอัพ กีตาร์โปร่งอาจจะมีเรื่องไม่ยุ่งยากแล้วก็มีเรื่องยุ่งยากนะครับ ในเบื้องต้นผมอยากให้คุณกลับไปดูคลิปกันก่อนเนาะที่เป็นบทเรียนยาวๆนะครับ เทคนิคการ เซ็ตอัพ แบบโปรเนาะ ทั้งหมด ประเด็นของมันคือถ้าเกิดความรู้ของคุณตรงนั้นแน่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาตรงนี้มันจะมี trick แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับจะได้ไม่พูดไม่ต้องพูดกันเยอะง่ายกว่า นะครับโอเค เริ่มต้นเราตั้งสายให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็คาด capo ที่ fret หนึ่งเนาะหา relief ของมัน relief ของกีตาร์โปร่งเนี่ยด้วยความที่มันเป็น Acoustic สูงนะครับ buzzing เนี่ยมัน ควรที่จะมีน้อยที่สุดดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะตั้ง relief ค่อนข้างค่อนข้างเยอะกว่ากว่าตัวอื่น ซึ่ง relief เนี่ยจะวัดกันที่ช่วงที่ fret เจ็ดแล้วก็ fret เก้านะครับ relief จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นิ้วถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นิ้ว ก็คือสายเบอร์สิบอะ สายเบอร์สิบสายหนึ่ง สายเบอร์สิบของกีตาร์ไฟฟ้าประมาณนั้น relief จะอยู่ประมาณนั้น สามารถมากกว่านี้ได้นะครับถ้าเกิด อย่างอย่างที่บอกก็คือ กีตาร์แต่ละตัวเซตไม่เหมือนกันนะครับประมาณนั้น โอเคเมื่อเราเซต relief เสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เราไปเซตความสูงของสาย ที่ fret สิบสองกีตาร์โปร่ง เซตอยู่ที่ fret สิบสองเนาะ สายหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ เศษหนึ่งส่วนสิบหกจนถึง ห้าทับหกสิบสี่ นิ้วนะครับอันนั้นคือสูงสุดละไม่ควรเกินนี้ อันนี้เป็น reference แต่ว่าอย่างที่บอกใครอยากจะสูงกว่านี้ก็ตามสบายนะครับสายหกจะอยู่ที่ราวๆสามส่วนสามสิบสองถึงเจ็ดทับหกสิบสี่ นิ้วนะครับอันนี้คือค่า reference นะครับถ้าเกิดเราเซต เรียบร้อยแล้วเนี่ยการเซตของมันก็คือการทำให้ saddle ต่ำลงเนาะหรือสูงขึ้น ทำ saddle ใหม่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้สายสูงขึ้นสายต่ำลงนะครับโดยที่ไม่ต้องไปขันคอแล้วเนาะ พอเราเซต relief เสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคในเมื่อเราได้ความสูง string height เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราถอด capo ออกพอถอด capo ออกเนี่ยเราก็ไปเซตที่ nut ให้ความสูงของสายเหนือ fret หนึ่งมีค่าสายหนึ่งมีค่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นิ้วนะครับ ส่วนสายหกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นิ้ว นะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนี้ นะครับตั้งแต่ต่ำไปจนสูงเพราะว่าสายหกมันแกว่งมากกว่า ก็จะกลับไปเรื่องเดิมที่ string vibration นะครับพอเราเซตตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองเล่นดู อ่าเซตจนกว่าที่มันจะเล่นแล้วก็ไม่เป็น buzz ครับ หรือว่า คุณไม่ได้ตั้งสายต่ำมากดังนั้นมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เนาะ แต่อยากให้กลับไปดูบทก่อนๆว่า วิธีของมันแบบละเอียดเป็นแบบไหน อันนี้คือการเซต ของกีตาร์โปร่งแบบสรุปทั้งหมด แต่ทีนี้มันจะมีเรื่องของเซตยังไงให้เสียงดี นะครับ มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ setup nut ในหัวข้อ setup nut ซึ่งการ setup nut เนี่ย มันค่อนข้างละเอียด นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เปลี่ยน nut ก็ใช้ nut ตัวเดิมก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดตัวที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันจะเห็นผลค่อนข้างน้อย นะครับ พยายามให้มันเป็นกระดูกไว้ก็ได้ เพราะว่า เราซื้อกระดูกมาทำเองก็ได้ครับ ไม่ยาก ประมาณสัก สี่สิบบาท ไม่ไม่เกินร้อยแล้วแต่ร้านเนาะแต่ละชิ้น ทีนี้ ประเด็นของมันคือถ้าเกิดเรา set nut แบบ ในหัวข้อ nut setup เนี่ย เสียงของคุณเนี่ยจะเริ่มมาละ แต่มันก็ยังขาดอยู่ที่ตัว bridge ตัว bridge เนี่ยคุณต้อง อตัว saddle ผมพูดผิดเนาะ มันก็คือตัว saddle เนี่ย มันจะต้องเซตประมาณแบบนี้ครับ โอเคมาที่หน้าจอเนาะ ตัว saddle เนี่ยมองภาพตัดขวางนะครับ จากเดิมที่มันเป็นแท่ง แบบนี้ อยู่ในร่อง แล้วก็อันนี้คือหมุดพินเนาะ สายขึ้นมาแบบนี้ สายขึ้นมาแบบนี้ โอเค ทีนี้ ให้เรากลับไป shape saddle ใหม่ saddle เนี่ย ควรจะ shape ให้มันเป็นแบบนี้ คือพยายามทำให้ สายเวลาขึ้นไปแตะครับ มีการแตะ ที่น้อยที่สุดแต่แต่ไม่ใช่คมเนาะไม่ใช่เราทำแหลมเปียบแบบ สามเหลี่ยมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีความมน ลักษณะของมันถ้าเกิดคุณทำ ตรงนี้เรียบร้อยทั้ง nut แล้วก็ saddle เสียงของคุณจะ bright ขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่แบบง่ายที่สุดมากๆ จากกีตาร์เดิมของคุณที่เสียงอาจจะดูทึบๆ อ่า มันมีอีกว่า โอเค ผมขอกลับไปที่ nut ก่อนเนาะ ตัว nut นะครับ ตัว nut กีตาร์โปร่งจะมีปัญหาที่สายสี่ค่อนข้างสูงก็คือสายสี่เนี่ยมันจะทึบ ถ้าคุณ shape nut ได้แบบที่เคยสอนไปก็คือ สมมุติว่า nut มาแบบนี้ นะครับ สายวิ่งมาแบบนี้ แล้วมันออกไปแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้มุมมุมมุมมันเยอะไปเนาะ ผมอยากให้มองภาพเป็นด้านในของ ด้านในของ nut นะครับ ให้มันแบบ แตะน้อยมากๆ จุดที่แตะเนี่ย คือจุดเนี้ย น้อยมากๆ แล้วคุณก็ต้องทำให้มันโค้งด้วย การที่ทำแบบนี้สายสี่ของคุณเนี่ยมันจะเริ่มเป็นอิสระมากขึ้น คุณก็ต้องเคลียร์ให้ตัวสายสี่ของคุณอ่ะ เอ่อ ตัวนัทของคุณอ่ะ มันทำให้ตัว สตริงตัวสายเนี่ยสามารถเดินทางได้อย่างอิสระด้วย อันนี้คือด้านในเนาะ โอเค อันนี้จะแก้เรื่องสายสี่ทึบนะครับ ในสายสี่สายห้าสายหกเนี่ย สายของคุณจะแบบกีตาร์คุณจะดูมี sustain มาก แล้วก็ มันดูเหมือนกีตาร์มีชีวิตอะเสียงมันจะแบบ มานะครับ โอเค ทีนี้ ประเด็นคือ พอเรา set nut set saddle เสร็จเรียบร้อยเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณต้องเซต หมุดพินด้วย ร่องของหมุดพิน ผมจะวาดภาพเป็นแบบนี้ให้ดูนะครับ สมมุติว่า อันนี้คือ saddle เนาะ อันนี้คือตัวหมุดพิน นะครับ จริงๆก็มันทะลุลงมาเนาะ อันนี้คือใต้ body เวลาเราเซตสายกีตาร์ เวลาเราเซตสายกีตาร์นะครับ เราต้องงอที่หัวตรงหมุดพินน่ะ คือหมุดพินมันจะขึ้นไปแบบนี้ มันจะเป็นไปเป็นแบบนี้ ตอนแรกเนี่ยเราต้องงอที่หัวหมุดพินให้มันเป็นหยักก่อนให้มันไปเกี่ยวใต้ body นะครับ ให้มันไปเกี่ยวใต้ body แล้วต่อมาเนี่ย เราต้องมาทำร่องของหมุดพินเนี่ย โดยที่ เราต้องทำให้ส่วนตรง นี้โค้งมากที่สุด โค้งรับส่วนตรงนี้ครับ โค้งรับไปยัง saddle มากที่สุด ถ้าเกิดเราทำแบบที่มันเป็นหักงออย่างนี้ ไม่ได้นะครับ เสียงมันจะห้วน ให้คุณทำโค้งๆ ด้วยวิธี อุปกรณ์ตัวนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นเลื่อย คุณใช้ระบบ ดี ไอ วาย ก็ได้นะ ดี ไอ วาย หาตัวใบเหล็กมาก็ได้ อ่า ใบเลื่อยมาก็ได้ครับ แต่มันต้องหนาหน่อย หรือหาตะไบมาก็ได้ครับ แล้วก็ ดี ไอ วาย เอา ตัวนี้มันจะอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นิ้ว ก็คือมันจะเล็กกว่าสายเบอร์หกนิดเดียวนะครับ วิธีของมันคือ อันนี้คือตัวบิดเนาะ เห็นไหมครับว่าร่องของมันเนี่ย เราจะ เราจะทำการตะไบร่องมันเข้าไปอย่างนี้ ให้มันเป็นหยักลงมาอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้สายมันอยู่ <coughs> ให้มันมีที่อยู่ แล้วเราก็ทำให้มันโค้งโดยการเนี่ยครับตะไบมันลงไป แล้วก็ตืดตืดตอนที่เราตะไบเนี่ย เราต้องจินตนาการว่าให้มันโค้ง มันก็จะได้ตามรูปนี้ครับ รูปตรงนี้ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ทั้งหมดนะครับ ให้มันโค้ง ประเด็นของมันคือ การที่ตะไบโค้งแล้วก็จริง แต่คุณต้องระวังว่าตัวสายเวลาที่เราเสียบหมุดพิน แล้วก็สายร้อยสาย ร้อยสายไปใต้นี้ เราขึ้นมาเนาะ แล้วหมุดพินเสียบเพื่อล็อกมันเนี่ย ตัวสายยังต้องแตะ ยังต้องแตะกับหมุดพินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสายไม่แตะหมุดพินเนี่ย เสียงที่ได้มันจะเป็นเสียงไม้ ซึ่งเดี๋ยวมันจะทึบ ถ้าเกิดอย่างเช่นตัวหมุดพินคุณเป็นกระดูกจะดีมากเลย ถ้าเกิดเราเสียบไปเนี่ย แล้วตัวหมุดพินเนี่ยมันไปดันตัวสายเนี่ยให้มันแน่นพอดีเนี่ย เสียงที่เกิดขึ้นคือคุณจะได้เสียงของหมุดพินด้วย มันก็จะมีความแข็งและทำให้เสียงคุณไบรท์ขึ้น อย่างเช่นถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้แล้ว แล้วคุณลองเปลี่ยนวัสดุอย่างเช่นไปใช้ Graphtec มาเสียบหมุดพินของ Graphtec เสียงที่คุณได้คุณก็จะได้อีกเสียงหนึ่งขึ้นมา มันก็จะไบรท์ขึ้นไปอีกนะครับ โอเค อันนี้คือ trick อ่า อันนี้ อันนี้แค่ทำร่องที่ ที่บิดเนาะ เป็นแบบหยาบๆ ถ้าเกิดลองสังเกตดูก็คือเราจะเห็นว่าฟันมันหนา มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ขนาดเท่ากันครับ แต่มันจะเป็นแบบตะไบละเอียดหน่อย อ่าอันนี้สำหรับเก็บงานเพื่อความสวยงามนะครับ โอเค ทีนี้ ทีนี้มันมีมันมี อันนี้คือทางกายภาพที่เราสามารถเห็นได้เนาะส่วนใหญ่ แต่มันมีกีตาร์อ่าต้องเล่าก่อนว่ากีตาร์โปร่งเนี่ย bridge มันทำมาจากไม้เนาะ bridge มันทำมาจากไม้ saddle มันทำมาจากกระดูกหรือพลาสติกเนาะ ประเด็นของมันคือมันจะไอ้ตัวไม้เนี่ยเวลาที่เราเล่นผ่านกาลเวลาไปแล้วเนี่ยกีตาร์มันจะมีความนูนขึ้น กีตาร์โปร่งจะมีความนูนขึ้น มันมีความหดตัวของไม้การอะไรก็แล้วแต่ ทางเกณฑ์ไม้มันทำให้ ร่องใต้ saddle อ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลง คายความชื้นออกความชื้นเข้ามันเป็นลักษณะทั่วไปครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้อง เช็คให้ชัวร์ว่าใต้ฐานของ saddle มันตรงหรือเปล่า ด้วย ไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกเคลียร์ ให้ร่องใต้ saddle ถ้าเกิดมันไม่เท่ากันต้องเคลียร์ให้มันเท่ากัน วิธีเคลียร์ก็คือใช้ตัวนี้ครับ มันจะมีความหนา เท่าร่อง saddle เลย ตัวนี้ผมซื้อจาก Stuart Mac ซึ่ง จำราคาไม่ได้ search หาใน อ่ายังไม่ได้ search หาใน Shopee เนาะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ตัวนี้วิธีของมันก็คือ ถ้าเกิดเราเรารับกีตาร์มา set up หรือว่าเราเซตกีตาร์ตัวเองเนี่ย เราก็จะต้อง มึงใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ แล้วก็ถ่ายไปทางเดียว อันนี้หนึ่งครั้งเสร็จกลับมาถ่ายอีกหนึ่งครั้ง ถ่ายอย่างเงี้ย จนกว่าร่องอ่ะ อ่าเวลากดเนี่ยครับต้องให้แรงพอๆกันด้วย นะครับ อ่าถ่ายจนกว่า อ่า trick ของมันอีกอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือเราต้องโรยตัว ตัวชอล์ก หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราเห็น ว่าใต้ร่อง saddle เนี่ยมันเสมอกันแล้วนะครับ ผมก็จะถ่ายอย่างนี้ ตัวนี้มันจะมีสองด้านก็คือมีด้านหยาบ กับมีด้านละเอียด ตอนแรกเราก็จะไถด้านหยาบ ไปก่อนมันเหมือนตะไบครับด้านหนึ่งกินไม้อีกด้านถ้าเกิดเราใช้อีกด้านหนึ่งมันจะไม่ค่อยกินไม้ แล้วก็ใช้ด้านละเอียด สำหรับเก็บงาน เพื่อให้ร่อง saddle เรียบที่สุด นะครับ ตัวนี้มันก็จะทำถ้าเกิดถ้าเกิดกีตาร์ที่ร่อง saddle ไม่ work เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนจากตอนที่ สมมุติว่าเรามี มีเอ่อ piezo ที่เป็นต่อภาคไฟฟ้าเนาะ การกดของสายมันจะไม่เท่ากัน ในกรณีที่ ร่อง saddle เนี่ย มีความสูงต่ำไม่เท่ากันเนาะ ตัวแต่ว่าตัว saddle เนี่ยมันถูก shape มาเรียบร้อยละ shape มาตรงเป๊ะเลย เอาไปตะไบอ่าเอาไป ถูกระดาษทรายมาตรงเป๊ะมาก แต่ว่าร่องไม่เป๊ะ เวลาที่เรา ฟังเสียงที่ออกจาก piezo นะครับออกจาก amp เนี่ยเสียงมันจะไม่ balance กัน แต่ละสายเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจน สายไหนเบาเนี่ยคือร่อง saddle ตรงนั้นเนี่ย มันไม่แนบกัน นะครับเป็นแบบนี้ โอเคมีส่วนไหนอีกนะอ้อโอเคตัว saddle ถ้าเกิดเป็นแค่ setup สูงต่ำก็ยังพอรับไหวนะครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเป็นช่างหรือว่า คุณอยากซนเล่นๆอย่างเช่นทำ saddle เองเนี่ย ผมแนะนำว่าตัว saddle คุณต้องทำให้มันฟิตพอดีกับร่อง ร่องตัวนี้ครับร่อง saddle ตัวนี้ กีตาร์แต่ละตัวมันจะพอๆกันอะขนาดพอๆกันครับ แต่ บางทีมันจะหด ไม้มันจะหดหรือว่ามันจะขยายเนี่ย แล้วแต่ตัวไม่เหมือนกันมันเป็นไปตามธรรมชาติของกีตาร์ ประเด็นของมันคือเวลาคุณทำ saddle ใหม่เนี่ย คุณต้องลอง test อย่างเช่นร่องด้านนี้กว้างร่องด้านนี้แคบ มันก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะไม้มันหดตัวต่างกัน เวลาคุณทำ saddle ใหม่ให้ ทำแล้วลองเสียบทำลองเสียบ ให้มันแน่นที่สุดยิ่งแน่นเท่าไหร่เสียงกีตาร์คุณก็จะทำให้สายมันสั่นได้ดีเท่านั้น ถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอา saddle มาใส่แล้วมันคอแคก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 อะ โอ้อย่างนั้นมันจะทำให้เสียงของคุณอะเสียงกีตาร์ของคุณอะ มันถูกลดทอนลงตัวสายมันก็จะ พาดอยู่ในสิ่งที่สั่นแล้วไม่มั่นคงตัวมันก็จะ เวลาการสั่นมันก็จะถูกลดทอนนะครับ เสียงมันก็จะไม่ค่อยดี นะครับอันนี้คือ trick ที่ต้อง คอยระวังทั้งหมด นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ